สวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นลำมาแล้ว วันนี้ต้อมจะจวนเปื้อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากิ๋นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ใส่หมูยอ ใส่ผักบุ้งลวก กะหล่ำลวก แล้วก็ผักละ ผักขาหรือผักชะอมนะคะทุกคน มากิ๋นกั๋นเลย กำแรกแหกหมาน ขออนุญาตใจ๊มือเน่อ กำแรกของเฮา อร่อยทุกคน ใส่น้ำปลาร้าไม่เยอะมาก ผักกระถินปลูกเอง วันนี้ต้อมใจ๊ขนมเส้น 150 กรัม อันทำกิ๋นสองคนกับประทีป กิ๋นคนละครึ่งนะคะ มะเขือส้ม ต้อมปรุงแบบไม่เผ็ดมาก บ่เก็มนัก บ่เผ็ดนัก ลำ ผักบุ้งลวก เอาขนมเส้นปั่นตวยเลย นี่ โอ้ กำใหญ่ขนาด <laughs> ลำขนาดทุกคน ลองไปแป๋งกั๋นเน่อ ต้มน้ำฮา ต้มกะปิ แล้วก็ใส่น้ำต๋าล ลวกผักบุ้ง กะหล่ำ แล้วก็ใส่ผักละ ใผบ่ชอบกิ๋นผักละก็ใส่ก้ากะหล่ำกับผักบุ้ง ใส่ถั่วฝักยาวก็ได้ กำใหญ่ขนาด เหมาะขนาดทุกคน มะเขือส้ม อิ่มแล้วค่ะทุกคน ต้อมขอตั๋วลาเพียงเต้าอี้นะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อต้อมตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย